เป็ดเป็นหยังว่าอ้วน มันคือย่างบ่ได้
มันถืกหยังฟ้าวมาซอยก่อน เดี๋ยวมันตายคาถนนเด้
เอาไปลาบบ่เฮาคือสิแซ่บวะ อืม บ่ซั้นก็ต้มหอมหอม
จ่อย กูว่าลองเอาไปหาหมอเบิ่งก่อนบ่ เผื่อมันเซา
หมอหมอ เบิ่งเป็ดให้แหน่ มันถืกหยังมาวุนี่ย่างกะบ่ได้ มันเจ็บอยู่ท้องนี่ หนักอยู่เด้ แต่ว่าบ่ต้องตกใจ เดี๋ยวข่อยเบิ่งให้
โอ้ย มันถืกอีหยังมานี่ ไส้มันฮ้อนคัก บ่แม่นถืกแมนยูยิงมาติ เดี๋ยวข่อยหายาให้ก่อน เอายานี่ไปให้มันกิน มื้อหนึ่งสามเทื่อ ห้ามให้มันย่างหลาย พักผ่อนนำ เดี๋ยวก็หาย เอามันขังไว้ก่อนจ่อย เผื่อมันไคแหน่ขึ้น ถ้าบ่รอดจั่งลาบ หิวข้าววะจ่อย มีแนวกินบ่นี่ เฮาบ่ไหวแล้วนี่
บ่มีว่าอ้วนข้าวก็บ่เหลือ มีแต่ปลาแดกหมอนจ่อเหม็นเหม็น ยุนั่นล่ะสิกินบ่ละ
จั่งแม่นทุกข์แม่นยาก ปากกำกินมันหมก อดข้าวตายคักคักกู มีเงินจักบาทบ่จ่อย ไปหาซื้อแนวมากินก่อนแหน่ หิวบ่ไหวแล้วนี่
เงินก็บ่มีว่าอ้วน ซื้อเลขก็บ่ถูกเป็นตาหน่ายคัก อืม หรือว่าสิกินขี้ไก่เดือนบ่ซัน
เว้าไปทั่วแหน่จ่อย กูกินบ่เป็นเด้อ ไปหาลักปลาพ่อใหญ่สีบ่เฮา ปลาอยู่หน้าหนองลาวหลายๆเด้
แม่นติอ้วน กูคือย่านแท้
เป็นตามีปลาบ่ละอ้วน เบิ่งทรงคือบ่เป็นตามีแท้ จักว่าลองลงไปเบิ่งมันต้องมีละ แต่ก่อนเห็นมีบักหลาย
เบิ่งคนไว้เด้อ กูสิลงไปเบิ่ง
มันคือบ่มีอ้วน ปลาไปไสเบิด สิได้กินบ่ละมื้อนี่ โอ้ มีคนมาวะจ่อย ผุ่นผุ่นกำลังย่างมาเฮ็ดจั่งใดเฮา เอาไปบ่ทากูเลยทากูนำแน่จ่อย ฟ้าวมาแม่อ้วนเฮ็ดขายาวๆคือกูนี่แล่นไว เศร้าเมื่อยก่อนจ่อย บ่มีคนนำมาแล้วล่ะหนีมาไกลแล้ว จักพามาเฮ็ดอีหยัง เกือบบ่รอด เมื่อยก็เมื่อย
ไปไปไป เมื่อบ้านก่อนเฮาหิวก็หิว
เอาจังได้ดีจ่อย เบิดปัญญาแล้วนี่ ลาบเป็ดบ่เฮา
ก็สิเหลือทางเดียวนี่ล่ะ บ่แม่นมันตายแล้วติ
ไปเบิ่งดูจ่อย ถ้ามันตายสิได้เอามาลาบ มันเศร้าแล้วอ้วน เตะฮอดฟุตบอลกูคืองืดคักแท้ ป๊าดทิโท บ่ธรรมดาเด้นี่ เป็ดโตนี่
เป็ดออกไข่ว่าอ้วน หลายหน่วยเลยพุ่นไปเบิ่งไปเบิ่ง
อีหลีติจ่อยฟ้าวไปเบิ่งกันนะ
ป๊าดมึงเห็นคือจังกูบ่อ้วน เป็ดมันไข่เป็นทองคำ
อีหลีวะจอยไข่ทองคำอีหลีเฮาสิรวยแล้วจอย
เอาจังได้ดีจ่อย เอาไข่เป็ดไปขายเนอะเฮาแล้วซื้อแนวกินแซ่บๆมากินก่อน
คืออยู่อ้วน
ได้เงินมาบักหลายเลยจ่อย ต่อไปนี่เฮาสิเป็นเศรษฐีแล้วจ่อย
ไปซื้อแนวมากินปะเฮาอ้วนแบบนี้ต้องฉลอง
มึงคือซื้อคักซื้อแน่แท้อ้วน จังไดสิกินเบิดที่นี่
ธรรมดาละจอย คนมันรวย
เดี๋ยวกูเอาแนวกินไปให้เป็ดนำก่อน มันสิได้ไข่หลายๆ บักอ้วนฟ้าว มาเบิ่นนี่ เป็ดมึงเสียแล้วอ้วน คนมาลักเป็ดมึงแล้ว มาเบิ่งไวๆ